ฟังก์ชันพื้นฐานอย่างหนึ่งในการตัดต่อวิดีโอ ก็คือการใส่รูปแบบการเปลี่ยนฉากของภาพนิ่งหรือวิดีโอของเรา หรือที่เราเรียกกันว่าการใส่ transition ในแอปพลิเคชัน inshot ก็มี transition ให้เราเลือกใช้หลายอย่างเลยนะครับ ไปติดตามมาได้เลย เข้า inshot เลยครับ วิดีโอ New เดี๋ยวผมลองทำภาพนิ่งก่อนแล้วกันนะครับ ผมเลือกภาพนิ่งมา สี่ ภาพ Duration ปกติแล้วก็จะภาพละ ห้า วินาทีนะครับ รวมทั้งหมด ยี่สิบ วินาที ขออนุญาตเปลี่ยน Canvas นิดนึง อันนี้ขอเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ Background ปกติแล้วถ้าเราไม่ใส่ transition อะไรเลย ลองเล่นดูนะครับ ก็คือการคัดผ่านไปนั่นเอง คัดเนี่ยง่ายๆนะคราวนี้เรารู้สึกว่าโอ้อยากเพิ่มสีสันนิดนึงนะครับ transition ก็คือตรงสี่เหลี่ยมขาวๆเนี่ยนะครับ ที่ระหว่างรอยต่อคลิปเนี่ยจะเป็น transition กดเข้าไป เขาจะมี transition ให้เราเลือกหลายชุดมากเลยนะครับ ชุดแรกเป็น Basic นะครับ ใช้ฟรี ลองกดดู อันนี้เป็นชุดแรกนะครับ ชุด Basic ใช้ฟรี ต่อไปชุดที่สอง ชุด Super นะครับ เห็นไหมครับ มีอยู่สองวิธีที่เราอยากจะใช้ในชุด Super นี้ได้ก็คือ หนึ่ง สมัคร Inshot Pro นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายเดือนรายปีหรือว่าซื้อขาดนะครับ หรือ สอง ซื้อเฉพาะ Transition ชุดนี้นะครับ สิบสอง ตัวเนี่ย หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ก็ไม่จำเป็นต้องไปสมัคร Inshot Pro ก็ได้นะครับ ซื้อเฉพาะตัวนี้ สิบสอง ตัว หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ก็ตกตัวละ สิบ บาทนะครับ ลองดูถ้าชอบนะครับ ก็ค่อยซื้อนะครับ ต่อไปอีกชุดหนึ่ง Glitch อันนี้ก็เหมือนกันเลยครับ อยากใช้ก็ต้องสมัคร Inshot Pro หรือว่าซื้อ สิบเอ็ด ตัว หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะครับ ราคาก็จะเท่ากันเลย ลูกเล่นมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ Slice อันนี้ก็เช่นกันนะครับ สิบสอง ตัว หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท แล้วก็ชุดสุดท้ายนะครับ light light แสงนี่นะครับ ถ้าเป็นชุดนี้ Unlock all features นะครับ ก็คือต้องใช้ Inshot Pro เท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้ transition ชุด Light นี้ได้นะครับ โอเค ก็ลองดูนะครับ ถูกใจชุดไหนสำหรับผมแล้ว ผมใช้แค่เบสิกนี่แหละครับ ก็มีให้ใช้ประมาณหนึ่งเนาะ พื้นฐานเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ลองดูครับ ถ้าเราสมัคร Inshot Pro เนี่ย ถ้าแบบครั้งเดียวก็คือ หนึ่งพันห้าสิบ บาท แต่ถ้าเป็นซื้อ Transition เนี่ย หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ก็ลองดูนะครับ ผมผมคงจะยังไม่ซื้อนะครับผม ผมจะใช้ตัวฟรีนี่แหละ ผมขอเลือกเป็นแบบวงกลมก่อนแล้วกันนะครับ มันก็เหมือนเดิมนะครับ มีเช็คถูกอยู่สองด้านนะครับ เช็คถูกคู่กับเช็คถูกเดี่ยวนะครับ ถ้าเช็คถูกเดี่ยว อลองดูนะครับ ไปรูปที่สองก็จะเป็นวงกลมผ่านออกไปนะครับ รูปที่สามก็เป็นคัดเหมือนเดิมครับ เพราะว่าเราใช้เช็คถูกเดี่ยวนะครับ เดี๋ยวผมเข้ามาแก้ใหม่นะครับ ขอเปลี่ยนจากวงกลมเป็นแบบเฟดอย่างนี้แล้วกันนะ แล้วเช็คถูกคู่นะครับ apply to all สังเกตนะครับ รอยต่อทุกอันเนี่ย transition ก็จะเปลี่ยนไปละ อันนี้ทุกรูปก็จะเป็น transition เดียวกันหมดเลยครับ โอเคเนาะง่ายๆนะครับ อันนี้ผมขอ back ออกไปก่อนนะครับ discard นะครับ ไม่ save นะครับ ต่อไปทดลองกับวิดีโอดูบ้างนะครับ วิดีโอ new ต่อไปเลือกคลิปวิดีโอนะครับ ผมจะเลื่อนไปท้ายๆคลิปก่อนนะ ปรับ canvas นิดนึง background ให้มันเบลอๆไปก่อน ก็จะเป็นการคัดออกไปนะครับ ทำไมนะ ก็จะเป็นการคัดปกตินะครับ จิ้มไปที่รอยต่อนะครับ transition คราวนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับ ถ้าเป็นชุดเบสิกก็ใช้ฟรี ถ้าเป็นชุดซูเปอร์ก็ต้องซื้อนะครับ ชุด glitch ก็ต้องซื้อเหมือนกัน แล้วก็ชุดสไลด์ก็ซื้อเหมือนกันนะครับ ชุด light นี่ต้องสมัคร Inshot Pro เท่านั้นนะครับ ซึ่งเหมือนกันทุกอย่างเลย ผมลองเป็นวงกลมนี่แหละ อันนี้สังเกตนะครับ ด้านซ้ายมันไม่มีเช็คถูกสองอัน เพราะว่าผมเลือกคลิปแค่สองคลิปเท่านั้นเองนะครับ ก็เช็คถูกผ่านไป เนี่ยก็จะเป็นวงกลมผ่านลงมา ง่ายๆเลยครับ การใส่ transition ทำให้คลิปวิดีโอเรามีลูกเล่นตื่นตาตื่นใจเพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ และอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ